สวัสดีทุกคนนะครับ คลิปนี้ไม่ใช่clickbait หรือเอ่อเรียกว่าเรียกผู้ชมอะไรก็ตามแต่นะครับ แต่เป็นความจริงที่ทางตัว dev ได้ประกาศออกมาเองเลยนะครับสำหรับ map Anime Vanguards หรือว่า map ที่หลายๆ คนรอคอยโดยเฉพาะพี่ด้วยนั่นเองเนาะล่าสุดนะครับทางตัว dev หรือว่าทาง Developer เนี่ยได้ทำการโพสต์ใน Dev Progress แล้วนั่นเองนะครับว่าตอนนี้ map เสร็จแล้วนะครับเหลืออะไรอีกแค่นิดหน่อยและจะให้เรา test ในอีกไม่ช้านี้นะครับ ตอนนี้เนี่ยไม่รู้ว่าให้เฉพาะ tester หรือว่าให้ content creator ไป test ด้วยนะครับ อันนี้ก็ต้องรอลุ้นกันอีกทีนึงนะครับ แต่จากที่ดูเหมือนจะอาจจะให้ในส่วนของ Content Creator ด้วย เพราะว่าใน Content Creator Chat มีคุยเรื่องนี้กันด้วยนั่นเองนะครับ แล้วก็จะมีคุยเรื่องของ Owner ด้วยนะครับ ว่าทำไมตัว Owner ถึงไม่เคลื่อนไหวเลยทำไมถึงให้ dev มาโพสต์อย่างเดียวนะครับแต่วันนี้มีคำตอบให้ด้วยนั่นเองเนาะ คลิปนี้จะพยายามไม่ให้มันดูเป็น clickbait ในหน้าปกมากแล้วกันนะครับ แต่ว่ามีข้อมูลความจริง ร้อยเปอร์เซ็นต์ในส่วนของ Dev Progress แน่นอนนะครับ มาเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีอะไรกันบ้างนะครับ ก่อนที่จะไปดูกันนะครับ ก็ใครที่ชอบช่องพี่หรือชอบคลิปแนวนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดตามเพื่อดีนะครับไปเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีอะไรกันบ้างในหัวข้อวันนี้นะครับ ใครกำลังมีปัญหาการ เอ เอฟ เค ฟาร์มใน Roblox แล้วค้างหลุดกลางคันไม่ว่าจะด้วยปัญหาเน็ตเน่าโทรศัพท์ไม่แรงเครื่องค้างบ้านไฟดับแบตหมด หรือแม่ไม่ให้เปิดทิ้งไว้แอป UgPhone ช่วยคุณได้ เพราะเป็นแอปที่เป็นระบบคลาวด์หรือเรียกให้เข้าใจง่ายคือแอปจำลองโทรศัพท์อีกเครื่องขึ้นมา แถมยังมีauto click ที่ไม่ทำให้หลุดจากการ เอ เอฟ เค ราคาเริ่มต้นเพียงแค่วันละ สิบ บาทเท่านั้น หรือสะสมแต้มแลกเวลาฟรีได้ โดยแพ็กเกจที่ผมแนะนำจะเป็น จี วี พี ราคาแพงกว่าแพ็คเริ่มต้นเพียงวันละ สอง บาท แต่จะให้ความลื่นไหลและความเสถียรมากขึ้น ถ้าใครสนใจอยากลองใช้งานสามารถโหลดผ่าน Google Play App Store หรือค้นหาเว็บ Official ใน Google และโหลดได้เลย อย่าลืมใส่โค้ด T-Times เพื่อรับส่วนลด ยี่สิบ บาทกันด้วยนะครับ เริ่มต้นกันที่เมื่อคืนนี้เลยนะครับ ช่วงประมาณเที่ยงคืน ห้าสิบห้า นาทีเนาะก็ทางตัว p y c e p เนี่ยเขาได้มาทำการบอกเกี่ยวกับการอัพนู่นอัพนี่อัพนั่นเกี่ยวกับ unit เนาะทางตัว p y c e p เขาก็เลยไปคิดค้นในส่วนของสคริปต์ทำให้นั่นเองนะครับ ก็ไม่รู้ว่าอันนี้คือส่วนไหนนะครับ แต่จากที่ดูน่าจะเป็นการแบบ add ตัวละครเข้าเกมจริงๆนะครับ อันนี้ก็ไม่ชัวร์จริงๆ เพราะพี่ไม่ได้คนเขียนเนาะเขาก็มีเป็นสคริปต์ให้เราดูว่าเออตอนนี้เขาทำอะไรมาบ้างนะครับ แต่ดูจากน่าจะเป็นการแบบเหมือนยัดตัวเข้าไปในตัวเกมอะไรประมาณนั้นเนาะนี่ในนี้เขาก็จะมีบอกนะครับพวกพวก plugin แล้วก็ตัว modeler นะครับ ก็เป็นพวกคนที่เขาทำโมเดลนะครับ ในการ add เข้าเกมก็มีอะไรที่น่าจะหลายขั้นตอนเกินมากๆนะครับ จนทางตัว p y c e p เขาก็เลยทำการทำให้มันโหลดได้เร็วขึ้นอะไรประมาณนั้นเพื่ออัปเดตในอนาคตเนาะโอเค น่าจะประมาณนั้นนะครับ ตรงนี้เนี่ยใครรู้หรือว่าใครเขียนพวกสคริปต์เป็นอธิบายได้เพิ่มได้นะครับ ฝากคอมเมนต์ด้วยนะ มาดูในหัวข้อสำคัญของเราในวันนี้ของคุณเครหรือคุณ ซี ที ที่โพสต์ไว้นะครับ ก็เป็นช่วงเวลาตีห้าสามสิบห้าจริงๆพี่เห็นอันนี้ตั้งแต่ก่อนพี่นอนแล้วเพราะว่าเมื่อเช้าล่อไปเกือบเกือบหกโมงเช้านะครับ ก็คือโพสต์เสร็จปุ๊บพี่มานอนอ่านก็แอบว้าวแล้วก็หลับไปนะครับฝันดีเลยคืนนั้นนะครับมาเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเขาบอกอะไรไว้บ้างนะครับ ตรงนี้เนี่ยเขาก็บอกไว้ว่า I'm excited to update your On this week's progress นะครับ ก็คือต้องการอัปเดตความคืบหน้าในส่วนของการทำงานนะครับ หัวข้อแรกนะครับ ตรงนี้เลยนะนี่นะครับเดี๋ยวพี่จะซูมไม่ไม่ต้องซูมแล้วกัน เอาเป็นว่าขยายหน้าจอนี้แล้วกันนะครับ เพราะว่าซูมบางทีเมาส์มันหายนะครับอ่ะนี่น่าจะเห็นกันชัดๆเนาะนี่เลยนะครับ ทางตัว dev หรือว่าคุณเครนะครับ คุณ ซี ที เนี่ยเขาเขาก็ชื่อคนเครก็คือคนเครนะครับเออคนเดียวกันเนาะแต่เขายื้อยื้อช่อหรือเปล่าย่อชื่อตัวเองนะครับ นี่หัวข้อแรกที่เขาบอกนะครับ The unit that I was talking about has been finished and will be added to the game tomorrow นะครับก็คือตัวตัว unit ที่เขาพูดถึงนะครับที่แบบก่อนมาก่อนหน้านี้ในส่วนของตัวละครหลาย ๆ ตัวนะครับ ก็เดี๋ยวจะ add มาในส่วนของวันพรุ่งนี้เข้าเกมนะครับ add เข้าเกมในพรุ่งนี้ ไม่แน่ใจว่าเป็นตัวละครเพิ่มหรือว่าเป็นแค่โมเดลที่ปรับปรุงเข้ามาเนาะอันนี้น่าจะเป็นตัวละครใหม่เพิ่มเข้ามานะครับเพราะว่าเห็นบอกว่าจะมีอีเวนต์ด้วยเนาะในส่วนของหัวข้อที่ สอง ที่เขาบอกไว้นะครับนี่นะครับ As we previously mentioned, the game is bug free. The only bug that we discover recently are small U I bugs that are fixed within minutes นะครับก็คือตรงนี้เนี่ยเขาบอกไว้ว่าก่อนที่เคยพูดไว้ก่อนหน้านี้นะครับ เกมเนี่ยไม่มีจุดบกพร่องแล้วเนาะนี่เขาบอกว่า the game is bug free แล้วก็บั๊กที่เขาเจออย่างเดียวนะครับ ที่เจอมาเมื่อไม่นานมานี้นะก็คือเป็น U I แบบเป็นบั๊กของ U I เล็กๆน้อยๆแล้วก็แก้เสร็จภายในไม่กี่นาทีนะครับแล้วตรงนี้เขาก็บอกต่อนะครับ I know some people are tired of hearing about U I update, but this is very important as we want everything to work as planned and we like to keep you in the loop นะครับ ก็คือตรงนี้เนี่ยเขาบอกไว้เหมือนประมาณว่า U I เนี่ยบั๊กมีมี U I บั๊กนิดหน่อย แล้วก็รู้ว่าพวกแบบพวกเราเนี่ยเบื่อที่จะได้ยินในการเกี่ยวกับการอัปเดต U I แล้วเนาะแต่ว่ามันเป็นสิ่งสำคัญมากนะครับ นี่เขาบอกไว้นะนี่ this is very important นะครับ เพราะว่าเขาอยากให้มันเป็นไปตามที่เขาวางแผนไว้นะครับ ทุกอย่างเป็นไปตามที่วางแผนไว้เนาะแล้วก็อยากจะอัปเดตให้พวกเรารู้เนาะเขาก็เลยบอกในส่วนของ U I เยอะมากนะครับ ในส่วนของ booster นี้ก็จะเป็น U I ที่เอาไว้ลดเสียงเพิ่มเสียงของตัวละครอันนี้แนบมาให้นิดนึงเนาะมาดูมาดูกันที่หัวข้อสุดท้ายแล้วก็เดี๋ยวค่อยไปอ่านสรุปที่เขาบอกไว้เนาะนี่นะครับ We do not have any tasks left except for making sure that everything works as intended นะครับ ก็คือตรงนี้เขาบอกไว้ประมาณว่า งานเนี่ยไม่เหลือแล้วนะครับ ยกเว้นการตรวจสอบให้แน่ใจเกี่ยวกับสิ่งทุกอย่างที่เขาวางแผนไว้อะไรประมาณนั้นเนาะนี่ลิ้นพันแล้วโทษทีนะครับ และตรงนี้นะครับเป็นอะไรที่พี่แอบว้าวเลยนะครับว้าวมากๆแบบมากที่สุดเลยจนอยากจะทักไปหา dev เลย แล้วก็บอกว่าเอ่อเอ่อเอ่อ content creator ที่มียศเนี่ยจะได้ test ไหมนะครับนี่นะครับเขาบอกว่า we are also getting ready for our tester to play the game before it's released release เออเนี่ยไป release release อีกแล้วโทษทีนะครับ to the public นะครับก็คือเขาบอกไว้ว่าอ่าแบบเหมือนเขาพร้อมนะครับกำลังเตรียมความพร้อมนะครับ getting ready เนาะแบบเพื่อจะที่จะทำการให้เออเราเนี่ยเข้าไปทดสอบนะครับผู้ทดสอบเล่นเกมก่อนนะครับเออก็ไม่รู้ว่าเฉพาะ tester หรือว่าเออ Content Creator จะไปได้ไปด้วยก็เดี๋ยวเราดูอีกทีนึง เพราะว่าเขาใช้คำว่า our tester to play game the game นะครับ ก็คือตัวนี่นะครับ ตัว tester พวกนี้เขาก็มีอยู่แล้วเนาะเออแต่ก็ไม่แน่ว่า Content Creator อาจจะได้ test ก็ได้ แต่ดูทรงแล้วอาจจะไม่ได้ test ก็ได้นะครับ ก็อาจจะมาในส่วนของรูปแบบ Early Access ที่ไม่รีข้อมูลนั่นเองนะครับ ก่อนที่จะปล่อยตัวเกมไปสู่อะไรแบบ Public เนาะหรือว่าสาธารณะนั่นเอง ก็คือเขาจะให้ทดสอบก่อนที่จะปล่อยให้พวกเราเล่นแบบสาธารณะนะครับแบบทุกคนนั่นแหละเออพูดเรื่องของพี่วันนี้อ่ะแล้วก็อันสุดท้ายนะครับคือ we will we will be taking all tier feedback seriously to make sure the game is the best it can be นะครับก็คือเขาจะแบบเข้าใจแบบรับในส่วนของ feedback หรือว่าคอมเมนต์ของทุกคนว่าเอ้ยเกมเป็นยังไงเกมดีเกมแย่อะไรแย่บ้างอะไรดีบ้างมีบ้างตรงไหนบ้าง แล้วก็เขาจะทำให้มันเป็นสิ่งที่ดีที่สุดเท่าที่จะทำเป็นไปได้นะครับเออแบบให้แน่ใจว่าเกมมันเป็นไปได้ดีที่สุดอะเออตามที่เขาบอกนะครับนี่ แล้วก็ตรงหัวข้อสรุปนะครับเผื่อใครขี้เกียจอ่านตอนแรกก็ตรงนี้เขาก็มีแบบสรุปนิดเล็ก ๆ น้อยๆนะครับ แต่จริงๆก็ไม่มีอะไรมากก็อย่างที่เขาบอกไปตอนแรกเนาะ In short, we are the process of making sure that everything is working as intended without any issues นะครับ ตัวนี้เขาบอกไว้ว่าโดยสรุปนะครับก็คือ in short นะเออมันคือคือคำว่าโดยสรุป เขาก็ยังอยู่ในขั้นตอนที่ทำให้ทุกอย่างเป็นไปได้ด้วยดีไม่มีปัญหาอะไรนะครับ Everyone on the dev team has been working extremely hard this past week, including testing, fixing bug and planning out future update and events, with some of us multitasking ten different things at the time ก็ตรงนี้เขาสรุปสั้นๆว่าเอ้ยเนี่ยตอนนี้เขากำลังทำนู่นทำนี่ แล้วก็ทดสอบแก้ไขจุดในสัปดาห์ที่ผ่านมาทางตัว dev นะครับ ทางตัว dev team เนี่ยเขาใช้คำว่า dev team นะครับ แต่ว่า owner ไม่รู้อยู่หรือเปล่านะ <laughs> dev team ได้ทำการทำงานกันอย่างหนักหน่วงนะครับ ในช่วงสุดสัปดาห์ที่ในช่วงสัปดาห์หลาย ๆ สัปดาห์ที่ผ่านมาประมาณนั้นเนาะไม่ว่าจะเป็นการทดสอบนะครับ การแก้บั๊กหรือว่าการวางแผนไว้ในการอัปเดตในแล้วก็ทำอีเวนต์ในอนาคตนะครับ ก็ feel ประมาณว่าเหมือนกับการเตรียมโครงสคริปต์ไว้นะครับ เตรียมโครงชุดคำสั่งไว้ตรงนี้เพื่อที่จะเตรียมอัปเดตให้พวกเราเล่นได้แบบสบายนะครับ ก็ feel ประมาณเหมือน aa ที่เขาอัปเดตมาทุกๆ สอง อาทิตย์อัปเดตทีหนึ่งสองอาทิตย์อัปเดตทีหนึ่งอะไรประมาณนั้นนะครับ ก็เราดูต่อไปว่าทางตัวเกมเนี่ยเขาจะให้ เหล่ายูทูบเบอร์หรือ content creator เนี่ยได้เป็น tester ด้วยหรือเปล่า หรือว่าแค่ให้คน test คนเดียวเนาะเดี๋ยวเขาจะประกาศอีกทีนึงนะครับ แล้วก็นี่นะครับทางคุณไพเซปเนี่ยเขาก็ได้โชว์แล้วนะครับ ดูทรงน่าจะเป็นแบบประมาณว่าเหมือนใครเป็นผู้ทดสอบเขาก็จะมีชื่อแปะเป็นลายน้ำไม่ให้เราเนี่ยถ่ายหรือว่า sneak ออกมาเป็น leak นะครับ ที่เขาไม่ให้โชว์นั่นเองเนาะ ก็ต้องรอดูนะครับ แต่ว่าการที่เขาโพสต์แบบนี้พี่ไม่ได้มั่วนะครับ ที่บอกว่าเอ้ยเนี่ยต้องรอลุ้นนะครับ แต่ตรงนี้มันมีหวังให้ลุ้นจริงถึงเขาจะบอกว่าแค่ให้ tester ทดสอบเกมเพื่อที่จะก่อนปล่อยนั่นเองแต่ว่าตรงนี้มีเป็นลายน้ำแบบนี้นะครับ แสดงว่าทางตัว ดิสเอ่อตรงตัว dev นะครับเขาอาจจะกันในส่วนของ leak อย่างที่บอกไปเนาะแต่ก็ไม่แน่นะครับว่า เขาอาจจะเตรียมให้พวกเราได้เล่นกันทุกคนกันเลยก็ได้นะครับ ตรงนี้แต่ว่าส่วนตัวพี่คิดว่าน่าจะให้แค่พวก Content Creator Early Access แล้วก็ Tester แค่นั้นนะครับเออน่าจะประมาณนั้นเนาะอ่ะวิธีการได้ยศ Early Access นี่ยังไม่มีบอกนะครับ แล้วก็ยังไม่มีประกาศอะไรเลย แล้วก็คนที่เป็น Content Creator ในนี้นะครับเขาก็จะมีข้อมูลบอกเนาะว่าเราจะต้อง sub เท่าไหร่นะครับ มีวิวเท่าไหร่เนาะเดี๋ยวพาไปดูสักนิดนึงเผื่อใครเป็นคนทำคอนเทนต์และอยากเข้ามานะครับ วิธีการดูง่ายๆนะครับเผื่อใครถามว่าเอ้ยพี่ลิงก์เกมอยู่ไหนนะครับหาลิงก์เกมยังไง ส่วนลิงก์ Discord เดี๋ยวพี่จะทิ้งไว้ให้ใน description ไม่รู้เข้าได้กันหรือเปล่านะครับนี่ใครที่เข้ามาแล้วนะครับ แล้วก็ไม่เจอช่องเนี่ยให้เรามาติ๊กตรงนี้นะครับนี่อันนี้แนะนำก่อนเนาะใครตรงนี้ไม่มีอะไรละก็ใครอยากดูข้อมูลเพิ่มเติมก็ดูได้นะครับนี่แล้วก็กดแสดงช่องทั้งหมดให้มันติ๊กถูกแบบนี้เราจะเห็นช่องทุกช่องในดิสเลย แต่ว่าเราจะต้องทำการ verify หรือการยืนยันตัวตนก่อนนั่นเองนะครับเนาะแล้วก็กดมาที่ช่อง information นะครับ ทางตัวเกมเนี่ยมีลิงก์เกมมาตั้งนานแล้วนะครับนะตอนนี้มีลิงก์เกมตั้งนานแล้วนะครับ แล้วก็เห็นตอนนี้ที่พี่เห็นนะคือเขาอัปเดตเกมนะครับ น่าจะเพิ่มเข้าตัวหลักเลย เพื่อที่จะให้เราเข้าไปทดสอบ แล้วก็ไอ test plan ก็อยู่ในส่วนของ dev ไปนั่นเองเนาะมีทั้ง Discord Discord Server ให้เราเลย แล้วก็เป็นเกมเป็นลิงก์เกมนะครับลิงก์กรุ๊ปของ Roblox เนาะแล้วก็มีไอ้ Discord Appeal นี่ไม่รู้คืออะไรนะครับไอ้บล็อกลิงก์ไอ้อัพอัพโหวตนี่ก็น่าจะเป็นแบบพวกอะไรก็ไม่รู้นะครับช่างมันพี่ไม่เคยกดเข้าไปโทษทีเนาะแล้วก็จะเป็นลิงก์ YouTube นะครับแล้วก็ trailer ทั้ง สอง ตัวเลยเนาะอย่างที่บอกไปว่าตัวเกมเนี่ยไม่ได้มี sneak มาสักพักหนึ่งเกือบเดือนแล้วนะครับอีก สิบ วันก็ครบเดือนแล้ว ทางตัวเอ่อทางตัว dev เขาก็เลยมาโพสต์ใน Dev Progress นะครับอ่ะอย่างที่บอกไปก็คือ ถ้าครบเดือนแล้วเขาประกาศเป็น sneak gameplay มาเลยก็อาจจะดีกว่าที่จะ spoil อะไรหลาย ๆ อย่างให้เราเห็นเนาะให้เราไปเห็นในช่วง sneak gameplay เลยนั่นดีนะครับประมาณนี้ ส่วนใครที่อยากได้ยศ Content Creator นะครับให้เรามานี่นะครับ Community Information เนาะก็จะมีบอกว่าเออเนี่ยเราจะต้องมี request อะไรบ้างนะครับอ่ะนี่อันนี้บอกไว้ก่อนเนาะ นี่นะครับ นี่เขาก็จะมีบอกนะครับว่า YouTube เนี่ยเฉพาะ YouTube นะครับจะต้องมี สองหมื่น sub ขึ้นไป หรือเขาใช้คำว่า or นะครับไม่ใช่ and นะก็คือหรือนะครับหรือ วิวเฉลี่ยอยู่ที่ สิบ เค นะครับ average นะครับ average views นะครับก็คือคลิปอ่าวิวคลิปเฉลี่ยอยู่ที่ หมื่น วิวนะครับเออก็ใครที่ sub ไม่ถึง สองหมื่น แต่ว่าวิวเยอะก็เป็นได้นะครับเพราะฉะนั้นก็ลองทักมาดูก่อนเนาะอ่ะนี่เขาก็จะมีบอกว่าแบบเราจะสามารถเอา content creator ได้อย่างไรนะครับ ก็เขาบอกว่า must be already actively posting Roblox content นะครับก็คือต้องทำคอนเทนต์เกี่ยวกับ Roblox เยอะๆนะครับ แล้วก็ทำการติดต่อไปทาง senior senior อ่านถูกไหมเนี่ย moderator นะครับอ่ะก็ให้เราอ่าแบบ ทักไปหาในส่วนของคนนี้ยศนี้นะครับนี่ยศใต้ของ developer นั่นเองเนาะเพื่อที่จะรับรับยศ content creator นี่แล้วก็ใครที่ทำ TikTok อยู่นะครับ สามสิบ เค follower นะครับผู้ติดตาม สามสิบ เค แล้วก็หรือว่าวิวเฉลี่ยอยู่ที่ สองหมื่น นั่นเองเนาะส่วนใครที่ทำทวิตนะครับ สามสิบ เค คนติดตามไอ้ สาม เค นะครับหรือว่า สามพัน นั่นเองเนาะอ่าแล้วก็วิวเฉลี่ยอยู่ที่แบบมีคนดูนะครับเฉลี่ยอยู่ที่ สามสิบถึงหกสิบ คนนั่นเองอ่ะประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับในส่วนของอ่าเรียกว่าข่าวสารอัปเดตข้อมูลแล้วก็เป็นข่าวดีที่หลายๆคนอาจจะรอคอยนะครับเพราะว่าถ้าเขาบอกมาอย่างนี้แสดงว่าเกมเนี่ยใกล้เปิดให้ทดสอบไอ้เปิดให้เล่นแล้วนะครับส่วนตัวพี่คิดว่าน่าจะไม่เกินต้นเดือนหน้านั่นเองนะครับต้นเดือนหน้าก็คือช่วงวันที่หนึ่งถึงวันที่ยี่สิบสี่ของต้นเดือนหน้าเนาะเพราะว่าตอนนี้เขาน่าจะให้ test จนถึงสิ้นเดือนกันก่อนนั่นเองนะครับใครรีบก็ใจเย็นรอคอยนะครับใครที่รอเล่นแบบไหนอยู่ก็ลองคอมเมนต์ไม่ได้นะครับพี่จะทำอัปเดตข่าวสารให้ดูเรื่อยๆเนาะโอเคประมาณนี้ละกันนะครับถ้าอ่านภาษาอังกฤษตรงไหนผิดไปออกเสียงอะไรผิดแปลอะไรผิดขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าพี่พยายามอ่านแล้วก็แปลในรูปแบบของตัวเองนั่นเองนะครับพยายามฝึกภาษาอังกฤษอยู่เนาะช่วงนี้อยากพูดอังกฤษให้มันดีขึ้นนะครับใครที่อยากลองฝึกก็ลองมาอ่านดูนะครับสำหรับนี้นะขอชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดตามก็ดีนะครับใครที่คิดว่ามี map ที่น่าสนใจลองคอมเมนต์ไม่ได้นะครับแล้วก็ map Anime Vanguards เนี่ย Vanguard เลยวะ map Anime Vanguards นะครับมันไม่มี map ปลอมนะครับเอ้ยเรียกว่า map ปลอมมันเยอะแต่ว่า map จริงๆเขามีแค่ map เดียวพี่พูดเร็วพี่พูดเนี่ยช่างมันนะครับก็คือมันมี map ปลอมระบาดเยอะมากเพราะฉะนั้นก็ทางตัว map เนี่ยเขาไม่ได้มีเขาดาวให้เราเห็นนะครับอันนี้บอกไว้ก่อน map ไหนที่มีเขาดาวหรือให้เราเข้าไปในตัวเกม เอ เอฟ เค รอไม่ใช่แน่นอนนะครับในส่วนของ Anime Adventure ก็เช่นเดียวกันเนาะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับ
But I'm so frustrated. Hello to my loneliness. I guess that ignorance is bliss. Take me back to before I knew.